Godt. Og vi er.
Hello, Michael.
Hello, Hello, Michael. Hello.
เนี่ยมิเคจะมาปลูกต้นไม้มิเคจะมา plante salat เนี่ย
Ja,
อันไอ้หยังก่อนพี่น้อง
ja.
อันแยกต้นไม้แม่เบิ่งมันเหี่ยวเอเล่เอเล่อยู่แน่น่ะ
Der skal lave sådan noget som det her nu.
หน้าตาก็ยังประมาณนี้แหละพี่น้องพุ่นนะเดี๋ยวจะกลับกล้องแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อ
Ja, det er godt.
ง ก็จะย้ายต้นไม้เห็นบ่นี่ดอกไม้ยังไม่รู้ชื่อดอกอะไรก็ไม่รู้นะย้ายเดี๋ยวตอนเย็นกลับมาก่อนจะไปย้ายใส่ซื้อกระถางงามๆมาใส่แช่น้ำมันไว้ก่อนพี่น้องดูนี่
Så hvad skal du i dag?
มันแห้งมากพี่น้องเดี๋ยวก็จะใส่ดินให้มันแล้วก็จะแช่น้ำไว้ก่อนแช่น้ำไว้เดี๋ยวตอนเย็นๆแดดร่มๆเดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนใส่กระถางสวยๆหาซื้อกระถางมาใหม่
Lad os lige få, hvad skal du i dag, Sara? Sara, hvad skal du i dag?
ก็ไกลอาบาย
Arbejde.
เนี่ยแล้วก็หนูนี่
Okay.
นะ
Og hvad tid kommer du hjem?
สวยด้วยนะต้นนี้เดี๋ยวมันจะออกดอกเพราะว่า เดี๋ยวมันก็เดี๋ยวแช่น้ำมันไว้ก่อน เพราะว่ามันเหี่ยวมากพี่น้องไม่แม้นมันเหี่ยวมันอยู่ในกระถางหน่อย กระถางมันหน่อยก็แต่มันไม่มีอาหารเลี้ยงสำหรับมันเนาะเออ แล้วก็จะใส่ดินให้มันเล็กมีแค่เบิ่ง
Skal den ligge der?
อัปเดตใหม่ เออ เดี๋ยวก็จะไปเก็บ เดี๋ยวอัปเดตในบ้านกระจกดิฉันนะคะ อันนี้คือใส่เวลาไม่อยู่บ้าน เวลาพอเงียบนกก็จะเข้ามาคุยอันต้นอีหยังข่อยมาจิกอันนี้จิกอันนั้นไปหมดไหมพี่น้องนี่แตงกวาขนาดเพาะของเองยังไปซื้อของตลาดมาขายมาซื้อมาค่ะ แตงกวาข่อยอยากกินเร็วๆไหมพี่น้องนะอันนี้ต้นคะน้าน้อยๆเดี๋ยวก็จะไปเพาะ อันนี้ข้าวโพดสาลีข้าวโพดดำเอาคือบ่อันมีบักทั่วบักทั่วบ่ท่านได้เพาะบักทั่วยังไม่เพาะเดี๋ยวต้องเพาะอีก เพราะว่าเพาะเร็วมันบ่ทันบ่แม่นบ่ทันดอกพี่น้องเดี๋ยวมันจะแก่เร็วเวลากลับมาจากไทยก็งามเติบสิสวยแน่นะเด้อขอบอกหยอกแล้วจะลืมแฟนเก่า ผู้ชายจังเจ้า กินเหล้าบ่คือดอกพี่พุ่นน่ะเอ้ยสามีดิฉันว่าไม่ยังอวดอวดสามีดิฉันนะคะพุ่นน่ะไม่แค่ไปทางพุ่นเนี่ย มีแต่ฟืนมีแต่ไฟ อันนี้ต้นหอมอีกแล้วพี่น้องเออต้นหอมอีกแล้วพุ่นผักกาดผักกาดก็ใกล้จะได้กินแล้ว
Ja.
จะแม่นบ่มีอันนั้นนะพี่น้องนะมีแค่
Er det blevet bedre, det her i fredag, eller var der mere?
Nej, det
Var der mere regn?
อ่าเดี๋ยววิเล็กมุสกิจักฝนตกบ่ตกดิฉันก็บ่รู้คือกัน
Lidt, Ja.
ดอกไม้ เพาะต้นไม้ต้นไม้ดอกไม้ แล้วก็จะย้ายแต่ตอนเนาะมีเคสกาโกนุงบุชิกไปซื้ออันกระถาง คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยว
Jeg har været ude med affald og alt muligt.
โอเค โอเค อันนี้คือดอกดาวเรือง ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรือง